สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิอีกหนึ่งวันช่วงเย็น วันนี้นะครับจะพาไปชมอีกหนึ่งฟาร์มที่ใช้เชื้อเห็ดฟางของทางฟาร์มเรานะครับ อยู่ที่ บ้านหนองฉิมตำบล ละหารอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ ตอนนี้อยู่กันเลยระหว่างการเดินทาง เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มครับ
โทรศัพท์เขาถ่ายกันนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเส้นทางที่จะไปฟาร์มของ น้องณนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในโซนของบ้านหนองฉิม ตอนนี้ก็อยู่ในโซนของสวนนะครับก็เป็นถนน โบราณโบราณอยู่นะครับ ก็เป็นลูกรัง แต่ก็บรรยากาศดีครับสองฝั่งทาง เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ น้องก็จะมีโรงเห็ดอยู่สองหลัง5คูณ9 1แล้วก็โรงเล็กอีกหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็เพาะแค่โรงใหญ่อยู่หนึ่ง ตอนนี้เห็ดรู้สึกว่าจะกำลังออก วันนี้ผมก็จะมาเก็บแม่พันธุ์เห็ดด้วย ก็ได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านครับวันนี้ ทางเข้าก็ ไปที่ไหนสีคิ้วก็ตามหรือไปบริเวณไหนก็ตามส่วนมากก็จะเจอเส้นทางประมาณนี้นะครับ เส้นทางเข้าฟาร์มแต่ละฟาร์มนี่ ไม่ธรรมดา กว่าจะได้เห็ดออกไปขายนะครับ ก็ ถ้าฤดูฝนนี่ก็ดูไม่จืดเหมือนกันแต่ละที่ ฟาร์มผมก็ทางแบบนี้นะฟาร์มน้องก็ฟาร์ม ทางแบบนี้นะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับ ประมาณ10กว่ากิโลเมตรก็สามารถไป มาหาสู่ไปเยี่ยมไปชมกันได้ครับ ติดตามผลงานติดตามดูว่าเชื้อทำงานได้ดีหรือเปล่า หรือติดปัญหาการเพาะอะไรตรงไหนก็ช่วยเหลือกันไปครับ นี่ก็คือสไตล์ของผมครับเพชรพญาแลฟาร์ม
นั่นเหรอ ที่มีคอกวัวเหรอ
ใช่ อันนี้เราก็จะถึงนะครับ โอ้ตอนกลางคืนตกใจหุ่นไล่กาตัวนี้นะเนี่ย เอาเรื่อง
สามตัว
โอ้โห สุมไฟแบบ <laughs> ใส่ถนนเลย มันน่ากลัวอยู่นะ
แล้วเขามีคนนอนนี่ไหม
มี
ฮะ
อันนี้ต้นยางนา
มีคนนอนนี่ไหม
มี
เอาเห็ดนั้นมา ลด
อันไหน
ต้นยางนาไง
เอาเห็ดละโงกมาใส่เนาะ มันอายุต้นยังไม่ได้อีกสักพัก
แต่มันก็เกิดนะเนี่ยต้นแบบนั้นเนี่ย
อันนี้ต้นพยุง นี่โรงเห็ดจะอยู่ขวามือครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับ เอา ตอนนี้มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวพาไป ชมโรงเห็ดนะครับ ว่าเป็นแบบไหน แม่นยังหายังแม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูโรงเห็ดกันครับ 5 คูณ 9 อะไร ออก เอ้า เปิดจังใดเนี่ย โรงเห็ดเพิ่นเนี่ย
ผมเปิดแล้วฮะ
อ้า คือเอาแท้วะ สิบ่ได้เปิดประตูไว้เบิดคืนติเฒ่า โอ้ คือติดเม็ดคักแท้วะ
บ่ดี มันก็เลยเป็นใย ผมบ่ได้อยู่คุมตอนแลงฮะ
อู้ เห็ดมันสิได้หลายอยู่เด้เนี่ย
แต่แห่งเสียอย่างเดียว เราเปิดอากาศ ระบายอากาศบ่ดี ตอนแรกเราเปิดน้อยเดียวครับ อันหน้าประตูผมว่าให้เปิดเบิด เราบ่เปิด
อัน คืนนี้อย่าปิดเด้อ ปล่อยเลย
นั่นแหละครับ
บ่ต้องปิด ปล่อยเลย
ผมหัวแต่มารู้ว่าเมื่อวานเนี่ยว่าเราเปิดน้อยเดียว อันหน้าประตูเราเปิดเป็นช่องสามเหลี่ยมพะนะ เอ้า
อ๋อ
ก็เปิดระบายอากาศจั่งซั้น ตอนแรกเปิดระบายอากาศ เปิดเลย
โอ้ เห็ดมันสิมาดีอยู่เด้นี่ ไต่สั้นมีแต่ดอกงามๆ ว่ะ
เนี่ย อันตอนแรกยังบ่มีเลยครับพวกนี้
เออ
ตอนแรกตอนตายายผมฉีดไต่สั้นเบิดเลย
ครับ
แต่กะหลังๆ กะขึ้นอีกคือเก่า
ตรงนี้สิได้เห็ดดก แต่ตรงนี้สิได้เห็ดดอกใหญ่อยู่ บัดที่นี่ มื้ออื่นเช้านี่ต้องให้น้ำนะนี่ หน้าสั้นเริ่มแห้งแล้ว
แม่นนะ อันตั้งแต่นั้นมาบ่ได้ให้จักเทื่ออยู่
อันนี้ซุ่มใส่ได้อยู่ เปิดอากาศเลย บ่ต้องปิดดอกคืนนี่
อันนี้มื้อแลงนี่คือว่าผมมาเบิ่งเองเลยนะ
เออ ถ้าผู้เฒ่าเบิ่งเพิ่นก็สิ เฮาบอกเปิดปิดจั่งใดเพิ่นก็เปิดแบบนั้นล่ะ
ผมว่าเปิดเบิดเลยเด้ แล้วก็เปิดเบิด
เออ เนี่ย
เปิดเบิดอยู่แต่แห่งเปิดน้อยเดียว
อาการของเห็ดที่ไม่พออากาศ นี่คืออาการของเห็ดที่ไม่พออากาศนะครับ มันอยากจะติดเม็ดแต่มันไม่สามารถขึ้นได้ ก็จะเกิดปัญหาแบบเห็ดที่อยู่ใต้เส้นใยครับ แล้วก็มันก็จะไม่โต เหมือนดอกนี้มันก็จะยุบ ดอกนี้มันก็จะยุบนะครับ ถ้าเราไม่เปิดอากาศคืนนี้ครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขของวันนี้ก็คือ คืนนี้อากาศประตูหน้าหลังจั่วทุกอย่างห้ามปิดครับ เพื่อให้ใยมันยุบ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะทำการให้น้ำดอกนะครับ แล้วให้น้ำชั้นเพาะ เพราะรู้สึกว่าจะเริ่มแห้ง แล้วก็เห็ดที่เป็นเม็ดเท่าเม็ดข้าวโพดแบบเนี้ยเขาติดมาเยอะแล้วนะครับ พรุ่งนี้มันก็จะโตมาอีก ที่เล็กๆ แบบเนี้ยเขาก็จะโตมาอีกในระดับหนึ่ง ทีนี้มันจะได้เห็ดที่พอดีครับ แต่ถ้าคืนนี้เราไปปิดโรงเรือนปุ๊บ พวกนี้จะขึ้นมาคุมดอกทั้งหมด แล้วเราจะกลายเป็นไม่ได้เห็ดนะ ตอนนี้เห็ดกำลังเริ่มโอเคได้ละ ดอกก็สัณฐานดี ดอกใหญ่ดีครับ ใต้ชั้นก็มา กากดินก็ค่อนข้างหนานะ เป็นกากดินล้วนนะครับ นี่ความหนา หนามาก จักตันนี่
ตันว่า
โรงนี้3 ตันกว่า สั้นพอประมาณเมตรเนาะ
ครับ
ชั้นพอกว้างประมาณเมตร เมตร 10 เซนประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ดอกก็สวยอยู่ อันนี้ก็มาแก้อาการดูอาการซ่อยกันนะครับ ดูอาการช่วยกัน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ชั้นบนก็ออกดีนะครับ อู้จะได้เห็ดละไอ้100 กว่าโลอยู่ บ่เจ๊งดอก <coughs> แต่ว่าระวังด้านข้างนี่ด้านข้างมันถืกผ้าใบมันจะแห้งกว่าหมู่
ครับ
เวลาให้น้ำต้องเน้นฝั่งติดผ้าใบทั้งนี้นำเพราะว่าแดดมันส่อง บางเทื่อแสงเข้ามาหลายๆมันเฮ็ดให้สั้นเพราะพวกขอบน่ะมันบ้าใยกับมันแห้งไว ถ้าใยข้างล่างพื้อยู่จั่งซี้แสดงว่าร้อน เพราะว่ากากมันเขาค่อนข้างหนาแล้วร้อนอยู่แล้ว อู้เห็ดจะงามนะ งามแท้มื้ออื่นให้น้ำได้เลย
ครับวันนี้ผมก็รอเบิ่ง มื้อนี้ล่ะรอเบิ่งมื้ออื่นนำว่ามันสิเป็นจั่งใดพอดีมันสิมีมาก็พอดีเลย
แล้วบัดทีนี้มื้ออื่นนอนอยู่ในบ้าน บ่ได้ไปจัตุรัส
ครับ บ่ครับย้ายมานี่แล้วครับ
เอาย้ายมาแล้วติ
ครับ
อันนี้แห้งแล้ว ทั้งข้างนี่แห้ง เน้นน้ำทั้งฝั่งติดผ้ายางหลายๆ โอ้เห็ดสวยนะ บ่ธรรมดา แม่นสิพอเก่งกว่าพี่แล้วหรือ
<laughs> อยู่ยังอีกไกล
โอ้บ่ธรรมดานะ โอ้ ได้เงินไปเที่ยวอยู่โอ้แบบไอ้อันนี้ไม่ยังมาลอยกินเนาะบัดนี้
อืม
แนวเจาะหัวดอก หนูมาลำมั้ง
อืมบ่น่ามี
อันนี้ ชั้นบนครับ นี่ สั้นข้าง ใยมันคุ้มๆดอกหน่อยนึง
เนี่ยครับโอ้
เนี่ย
ตอนแรกผม เห็นว่าเนี่ยออกหลายอันนี้ออกน้อยเดียวผมเอาสเปรย์มานั่นฉีด
อ่า
แล้วก็เปิดระบายอากาศ
ครับ
มันก็ขึ้นมาอีก
คืนนี้ บ่ต้องปิด น้ำบ่ต้องโชย เดี๋ยวความชื้นในชั้นมันจะขึ้น อากาศมันเย็นยามมื้อคืนเดี๋ยวความชื้นมันจะขึ้น ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะล่อดอกพวกน้อยๆนี่ใหญ่เอง มื้ออื่นก็ตามจังเว้าถ้ามันหดได้ก็หดได้แหละแต่พี่เสียดายดอกน้อยๆซุ้มแบบ
แม่น
พวกนี้ถ้าดอกส่ำนี้มื้ออื่นเช้า มันสิใหญ่มาส่ำนี้เลยเดะ
อืม
สิมารุ่นเนี่ย รุ่นนี้เลย มันจะหดน้ำได้ แล้วเราจะได้เห็ดเพิ่มขึ้น อาการบ้าใยก็สิหายไป
อันนี้ถือว่าผมใส่น้ำบ่ค่อยหลายปานใดตอนตัดใยอะ ก็บ่ประมาณปานกลางครับ
เห็ดออกดีนะนี่
ช่วงว่างหันตอนที่ว่าผมตัดใยอะ อากาศครึ้มหมดเลย ตลอดเลย
<laughs>
ผมก็เลยบ่กล้าใส่น้ำหลาย
ปิด อากาศปิดนู่นน่ะ
แม่นครับ ผมก็วัดดวง ใส่น้ำหลายโพด ย้าน
ย้านมันมีปัญหาเนาะ
ก็เลยใส่ปานกลาง บ่หลายปานใด
โอ้ เห็ดสวย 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 ถ้าบ่เปิด ถ้าบ่มาเบิ่งนี่เรียบร้อยเลยนะนี่
ผมเพิ่งรู้ว่าลาวเปิดเงียบน้อยเดียวครับ เปิดเป็นช่องจังซี้ครับ อันตอนแรก
แล้วเปิดเฉียงหัวมุม
ผมว่าให้เปิดเบิดเลยเด้ ให้เปิดเบิดเลย
แล้ว
เปิดอยู่ครับ แต่แห่งลาวเปิดประตู ลาวเปิดน้อยเดียว ผมก็
<laughs> แล้วฮูซุมนี่ลาวเปิดเบิด แต่ประตูลาวเปิดน้อยเดียว เพราะว่า
ครับ ผมว่า โอ้ บ่มีจังซั่น เพราะประตูเนี่ย
<laughs>
เปิดให้เบิดเลย อันตอนแรก ไอ้ตอนช่วง
สวยครับ สวย
ผมให้ลาวเปิดรูระบายอากาศให้เบิด
นี่ดูดอกครับ
เพราะว่ามันร้อน
ดอกใหญ่ๆ ถ่ายดอกได้ปะ
เนี่ย ดอกนั่น มีดอก
โอ้ ดอกเนี่ย มันยังใส่บ่ได้ดอก
ยังนะครับ ประมาณอีกจักมื้อสองมื้อ
บ่เหลือ มื้อเช้าบ่เหลือ
สาม
มื้อเช้าใส่ได้เลย
มื้อเช้า อันนี้ก็
บ่เป็นหยังดอก พี่มีแม่พันธุ์อยู่
เป็นสี
ต่างมาเบิ่งนำกันซื่อๆ นี่ล่ะ
ตอนแรกผมว่า เอ้า ตอนแลงก็น่าสิพอดีนะ น่าสิมีดอกแค่จักสี่ห้าดอกนั่นเอง
นี่ตัวนี้เป็นหนังหมูแล้วนี่ เห็นปะ นี่มันบ้าใหญ่ อู้ มันขึ้นเทิงกับไตเต็มแบบนี้ ขนเงินเลยเนี่ย ลงทุนเท่าใดเนี่ย ลงนี่
เฮ้ย อันนั้น 700 ประมาณ 1,200
<laughs> โรงนี้ลงทุน 1,300 บาทครับ กากดินล้วน เบิ่งดอกเห็ดเข้าเจ้า เบิ่งดอกเห็ดเข้าเจ้าด้วยครับ ผมว่าโรงนี้ได้เงินไม่ต่ำกว่าหมื่น กำไรบ่ขาดดอก โรงนี่ 7,000 นะ 7,000 กว่าบ่ขาดดอกเท่า เพราะว่าเบิ่งจากดอกเห็ดพี่ว่ามันใหญ่ไหม นี่ ซุมนี่มื้อเช้าใยก็จะยุบลง ดอกซุมนี่ก็จะรอด แต่ว่าถ้าบ่เปิดอากาศคืนนี้ ซุมแบบนี้เรียบร้อยเบิด ซุมนี่ก็สิถืกดอก ไอ้ถืกใยซุมนี่คุ้มเบิดคือกัน
นี่ ตอนที่ผมมาเบิ่งครั้งแรกแล้ว ผมมาฉีดน้ำคุมไว้จักหน่อย ยังบ่หลายปานนี้ซ้ำ
ครับ
มาที่นี่ หลังจากฉีดน้ำไปมันก็อันใดบางส่วนมันฉีดน้ำไปมันก็ยุบลงอยู่
มันยุบแต่มันสิไปเป็นหนังหมู เนี่ย ซุมจังซี้ เพราะว่าใยมันหนา เนี่ย ซุมเนี่ยจะไปเป็นแฟบ แล้วจะเป็นเหลืองๆ จังซี้เลย เนี่ย เนี่ยพอมันแฟบลงไป ตัวนี้แฟบลงไปมันจะเป็นคือเทิงๆตัวนี้ แล้วมันก็จะแมบเข้าไปเลย
กลายเป็นหนังหมู
กลายเป็นหนังหมูแล้วโซนนี้จะบ่ได้เห็ดเลย ดอกเห็ดจิตายไปเลย พยายามรักษาพื้นที่
แม่น
ว่างๆซี่ไว้หลายๆ
มันก็มีดีนะช่วงหน้ามันถึงอากาศไหลมันเลยบ่เป็นไงช่วงหน้า
ความชื้นในสั่นได้แต่ว่าหน้าแห้งหน่อยนึงแต่ว่าบ่เป็นหยังมื้อ ดึกๆมาเดี๋ยวมันเรียกความชื้นในสั่นขึ้นมาซอยแล้วมื้อเช้าเราหดน้ำซอยไปอีกเดี๋ยวเห็ดใหญ่เอง หดน้ำแล้วก็เปิดถ่ายเทอากาศไว้โดนๆเลย
ครับ
สวยๆเราจึงปิดโรงเรือนตามปกติบัดนี้ล่ะเห็ดงาม มีเท่านั้นล่ะ เห็ดงามแล้ว โอเคแล้วล่ะ ใส่ได้อยู่ บ่ขี้ร้ายดอก
ถ้าว่าบ่มีใยเนี่ยโอ้ผมแฮ่งสิ ยิ้ม
<laughs>
ยิ้มหวานกว่านี้อยู่
ดีได้อันนี้ก็ได้หลายอยู่ เอาตามนั่นล่ะดีอยู่
ครับ
ครับผม